เอกณัฐกรเรือนติ๊บผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจราชมนูกองกำลังนเรศวรจัดกำลังพลออกลาดตระเวนรักษาความปลอดภัยและป้องกันการรุกล้ำอธิปไตยไทยในพื้นที่แนวชายแดนอำเภอแม่สอดจังหวัดตากอย่างเข้มงวดโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่แนวตะเข็บชายแดนตำบลท่าสายลวดอำเภอแม่สอดซึ่งจะอยู่ตรงกันข้ามพอดีเป๊ะเลยค่ะกับค่ายผาซองฐานปฏิบัติการของทหารเมียนมากองพันที่275ในจังหวัดเมียวดีที่กองกำลังชนกลุ่มน้อยต่อต้านรัฐบาลเข้าปิดล้อมโจมตีอย่างหนักเมื่อวานนี้ และในช่วงเช้ามืดของวันนี้ก็มีรายงานนะคะว่าทางกองกำลังชนกลุ่มน้อยต่อต้านรัฐบาลสามารถยึดฐานปฏิบัติการฆ่าผาซองของทหารเมียนมาได้สำเร็จแล้ว อย่างไรก็ตามจากสถานการณ์การสู้รบที่เกิดขึ้นส่งผลให้เมื่อวานนี้มีประชาชนชาวเมียนมาเดินทางข้ามจุดผ่านแดนถาวรสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่1เข้ามาในฝั่งอำเภอแม่สอดค่ะโดยต่างใช้เอกสารขอผ่านแดนชั่วคราวหรือ Border Pass จำนวนกว่า 4,000 คนจากปกติที่จะเดินทางเข้ามาเฉลี่ยวันหนึ่งสักประมาณ 1,500 คน ซึ่งชาวเมียนมาเหล่านี้จะอยู่อาศัยในพื้นที่อำเภอแม่สอดได้เป็นเวลา 7 วันนะคะ ทั้งนี้ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจราชมนูกล่าวยืนยันว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในฝั่งประเทศเพื่อนบ้านนั้นทั้งสองฝ่ายไม่ใช่คู่ขัดแย้งของประเทศไทยค่ะ
ของเราเองประเทศไทยของเราเราไม่ใช่คู่ขัดแย้งของทุกฝ่ายนะครับเราทำหน้าที่ของเราในการดูแลปกป้องอธิปไตยของชาติเราแล้วก็ที่สำคัญคือดูแลความปลอดภัยกับชีวิตและก็ทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนที่อยู่ตามแนวชายแดนครับ
ฝากอะไรถึงพี่น้องแนวชายแดนบ้างครับ
ในเรื่องของความปลอดภัยก็ขอให้ได้ช่วยกันสอดส่องดูแลครับในเรื่องของ ความผิดปกติทั้งหลายนะครับเนื่องจากว่าในสถานการณ์ที่มีความขัดแย้งเนี่ยก็กลุ่มที่ไม่หวังดีก็อาจจะฉวยโอกาสนะครับนำพาในเรื่องของสิ่งที่เป็นของผิดกฎหมายเข้ามาหรือว่าการกระทำความผิดอื่นๆครับหากว่าพบเห็นสิ่งใดก็ขอให้บอกประสานแจ้งเจ้าที่ ความมั่นคงทุกฝ่ายครับ